มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจสัน ยัง เปิดตัวรักครั้งใหม่กับหวานใจนอกวงการ หลังเพิ่งออกจากบวชไป 7 เดือน เจสัน ยัง อดีตนักร้องและนักแสดงได้เปิดตัวออกสื่อผ่านทางโลกออนไลน์ กับภาพสวีทอันหวานชื่นกับสาวนอกวงการ เป็นรักครั้งใหม่ที่สร้างรอยยิ้มและความสดใส ทำเอาชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับต่างเข้าไปกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะคะ ถึงขั้นเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียวค่ะ โดยทางอินสตาแกรมของเจสัน ยังได้โพสต์ภาพสวีทสุดหวาน พร้อมแคปชั่น ดีนะที่ปิดเหม่งให้ ไม่งั้นเหม่งเกรียมแน่เบย จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เพลงยุค 90 ก็มา ก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านอดีตนักร้องหนุ่มคนดังเจสัน ยังได้ตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทครั้งที่ 3 ไปเป็นระยะกว่า 7 เดือน เมื่อช่วงปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายน 62 ณ พระอุโบสถ วัดป่า สุญญาตาราม บันดานูน รัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก่อนจะสึกออกมาเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 แล้วก็มาเปิดตัวหวานใจนอกวงการล่าสุดผ่านทาง IG ขอขอบคุณข้อมูลจากเจสัน ยัง และขอขอบคุณทีนิวส์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ